มื้อเที่ยง สนับสนุนโดย Nutroxsun ผิวเนียนกระจ่างใสกันแดดได้โทรเลย 1607
อุ๊ย
โอ้โห กินทุกวันเลยอ่ะ
โอ๊ย ใช่เพราะว่า Nutroxsun ผิวเนียนกระจ่างใสกันแดดได้โทรเลย 1607 นี่นะฮะผลิตภัณฑ์คอลลาเจนกันแดด
จ้า
Nutroxsun ครับผมซึ่งกำลังเป็นที่นิยมที่สุดนะตอนนี้เราสองคนมีมาแนะนำคุณผู้ชมนะจ๊ะ
ใช่แล้วนะคะต่อให้ฝนตกแบบนี้เราก็หลีกหนีพวกรังสี UVA UVB ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูแลผิวค่ะใครอยากผิวกระจ่างใสโดนแดดไม่ดำฝ้ากระจางลงนะคะรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วกดที่เลข1607เดี๋ยวนี้เลย
ครับ ใช่แล้ว
แล้วสั่ง Nutroxsun ค่ะ1แถม1ตอนนี้
คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟัง Nutroxsun เนี่ยนะเขามีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาทะเลถึง 10,000 มิลลิกรัมนะอยู่นะฮะในรูปแบบของไตรเปปไทด์ด้วยคือไตรเปปไทด์เนี่ยคือกินปุ๊บมันจะดูดซึมได้เลยทันทีมันเป็นขนาดโมเลกุลเล็กมากทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีนะฮะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำไงเสร็จแล้วผิวก็จะกระจ่างใสสุขภาพดียังไง
จ้ะ ผิวขาวหน้าเด็กกันแดดได้นานนะคะแล้วก็ฝ้ากระจางลงด้วยนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยโทร1607สั่ง Nutroxsun ราคาพิเศษนะคะ3กล่องปกติ 1,770 เราไม่ขายโทรตอนนี้3กล่องเหลือ 1,200 เท่านั้นนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
โอ้โห โอ้เลิศนะโทรเรารีบโทรรีบโทรรีบโทร
โทรเลย ใช่ใช่ใช่
ส่วนนี้ไปข่าวผู้ชายคนนี้หน่อยดีกว่านะครับผมเจมมานะฮะเจมมานะฮะตอนนี้งานไร้ปัญหาดีงานที่เขาไปถ่ายที่เมืองนอกเมืองนาโน้ตต่างบ้านต่างเมืองนะฮะส่วนเรื่องที่มีข่าวกิ๊กกักกับน้องเดียน่าเนี่ยนะฮะว่าอย่างไรบ้างเจมมา
จ้ะ
กับคิมยังไม่มีส่วนใหญ่ถ้าเกิดผู้ใหญ่จะเรียกคุยก็จะคุยกับทางพี่เอ
ก็ปล่อยให้แฟนคลับลุ้นไปก่อนเนาะ
ครับก็ลุ้นกันไปครับเพราะอะไรเพราะก็ดีใจที่เราได้ทำงานกับหลายๆคนแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับใครเราก็โอเพนหมดครับ
แฟนคลับมีเรียกร้องแบบอยากให้มีละครคู่อย่างนี้บ้างไหมคะ
ในอนาคตก็เขาก็คงอยากมีแหละครับแต่ว่าแค่นี้ผมว่าเขาก็ดีใจที่เราได้มีงานคู่ด้วยกันได้เจอกันอยู่เรื่อยๆเขาก็น่าจะมีความสุขกันครับเราเองก็สนุกด้วยครับ
ไปโดนที่เกาหลีหน่อย
ครับ
เงียบไป
ก็น่าจะเป็นปีหน้าเห็นเขามีโปรโมทไว้แล้วว่าปีหน้าได้ดูครับ
เต็มก่อนนั้นแบบเรื่องมันเงียบไปอะไรเนี่ยแหละ
จิ้นกับโป๊ป
อ๋อ
น้องเดียน่าไงนางเอกใหม่เดียน่านี่ต้องอ้วนอีกหน่อยนะผอมไป
เหรอ
ผอมไปแต่ทรงด
นะ เป็นีคู่จิ้นกับใครนะ
ทรงดีโป๊ปธนวัฒน์
โป๊ปอ๋อน้องเดียน่าน้องเดียน่า
นะคะ น้องไม่มีอะไรใช่ไหมกับเจมาร์เนี่ย
ไม่มีอะไรส่วนงานที่เมืองนอกเมืองนาต่างบ้านต่างเมืองก็ยังถ่ายกันอยู่ไม่มีปัญหาใดๆนะจ๊ะ
นะจ๊ะนางโกอินเตอร์ล่ะ
ใช่ใช่ช่วงนี้ขอบคุณด้วยละกันนะครับผมเนี่ยฮะ Nutroxsun ที่ตั้มกินอยู่นี่แหละ
จ้ะ
Nutroxsun ผิวเนียนกระจ่างใสกันแดดได้โทรเลย1607
โอ้ อะส่วน Facebook นี่แวะไปดูเรื่อยๆเลยนะ คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะที่ facebook.com/sabaidtv นะคะ
ใช่ ใช่แล้วครับผมวันนี้ฟังเพลงนี้ดีกว่าคุณเพ่
ค่ะ จ้า
โบชมพูอาสยามมันเองนะครับผมนะฮะคนเราสมัยนี้จะมาเหนียมอายไม่ได้มันต้องกล้ากล้าได้อายอดจากโบชมพูอาสยามครับ
จ้า เริ่มกล้าได้
ใช่
สนับสนุนโดย Nutroxsun ผิวเนียนกระจ่างใสกันแดดได้โทรเลย 1607
บันเทิงมื้อเที่ยง